Good morning everyone. สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง นะคะ Welcome to English class. ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ Today is on Thursday the fifth of August twenty twenty-one ชั่วโมงที่ สาม นะคะ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา by teacher นิภาพร เหล่าอินนะคะ โรงเรียนเทศบาลวัดศรีประชาสรรค์ Are you ready? Let's go. Hello เรามาทบทวนคำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับห้องต่างๆภายในบ้านนะคะ ห้าห้องของครูนะคะ one two three four five นะคะ
Students' Book, Unit two, Lesson one. Exercise two. Listen, point and say.
Dining room, living room, bathroom, kitchen, bedroom.
Very good นะคะ วันนี้นักเรียนของครูออกเสียงดังมากเลยนะคะ Dining room ห้องรับประทานอาหาร Living room ห้องรับแขกหรือห้องนั่งเล่นนะคะ Bathroom ห้องน้ำ Kitchen ห้องครัว Bedroom ห้องนอน โอเค เก่งมากลูก ครูขอทบทวนคำศัพท์เกี่ยวกับสมาชิกในครอบครัวอีก เก้า คำนะคะ Are you ready? Let's go.
Students' Book, Unit two, Lesson two. Exercise one. Listen and point.
Look, this is my family. Grandpa, Grandma, Dad, Mom, Uncle, Brother, Sister, Aunt.
ฟังทันไหมคะ ทบทวนคำศัพท์เกี่ยวกับสมาชิกในครอบครัวเริ่มมาจากคุณตา คุณยาย คุณพ่อ คุณแม่ คุณลุง พี่ชาย น้องสาว คุณป้า นะคะ Grandpa, Grandma, Dad, Mom, Uncle, Brother, Sister, Aunt นะคะ โอเค very good. Hello เรามาฟังกันอีกครั้งนะคะว่าทอมมี่เขาพูดถึงสมาชิกในครอบครัวเขา แปด คนนะคะ รวมถึงเขาด้วยนะก็คือ เก้า คนว่าอย่างไรบ้าง ประโยคที่ขึ้นต้นด้วย This is my นะคะ
Students' Book, Unit two, Lesson two. Exercise two. Listen, point and say.
This is my grandpa. This is my grandma. This is my dad. This is my mom. This is my uncle. This is my brother. This is my sister. This is my aunt.
โอเค very good ครูได้ยินนักเรียนบางคนนะคะ พูดตามเสียงดังฟังชัดมาก ออกเสียงภาษาอังกฤษเหมือนฝรั่งแล้ว อืม เก่งมากแสดงว่านักเรียนปฏิบัติอย่างที่ครูสอนไปก็คือ ฝึกพูดซ้ำๆบ่อยๆ ฟังบ่อยๆ นะคะ เดี๋ยวนักเรียนก็จะเก่งภาษาอังกฤษไปเองโดยปริยายนะคะ Hello ครูจะให้นักเรียนทบทวนเพลงภาษาอังกฤษของครูอีกครั้งนะคะ ชื่อว่าเพลง I Love My Family
Students' Book, Unit two, Lesson two. Exercise five. Listen and sing.
I love my family.
Sister and brother, sister and brother, sister, brother, and me. I love my family. I love my family, and they love me too. Mother and father, mother and father, mother, father, and me. I love my family. I love my family, and they love me too. Grandma and grandpa, grandma and grandpa, grandma, grandpa, and me. I love my family. I love my family, and they love me too.
โอเค จบแล้วนะคะ เพลง I Love My Family ฉันรักครอบครัวของฉัน โอเค นักเรียนมาดูภาพนี้กันอีกครั้งนะคะ ว่าสมาชิกในครอบครัวเนี่ยที่มีกันอยู่ ห้า คนนะคะ อยู่ห้องไหนกันบ้างในบ้านหลังนี้นะคะ Exercise three Look at the pictures. Take turns to ask and answer นะคะ เขาบอกว่าให้ดู look นะคะ ดูรูปภาพนี้ แล้วก็สลับกันถามตอบระหว่างนักเรียนกับครู ดีไหมคะ ดี นักเรียนถามครูตอบ นักเรียนตอบครูถามนะคะคำถามที่ถามว่า พ่ออยู่ที่ไหน นักเรียนจำได้ไหมคะว่าครูเคยสอนไปแล้วว่าประโยคคำถามที่ถามว่าที่ไหนขึ้นต้นด้วย W H W ตัวใหญ่เลยนะคะ แล้วก็ลงท้ายด้วย question mark เครื่องหมายคำถาม ถามว่าอยู่ที่ไหนหรืออยู่ตรงไหนนะคะ ถ้าเป็นผู้ชาย เราจะใช้คำสรรพนามสรรพนามเรียกแทนผู้ชายว่า he ใช่ไหมคะ และเราจะใช้สรรพนามเรียกแทนผู้หญิงว่า she โอเค นักเรียนอาจจะลืมไปบ้างยังจำไม่ค่อยได้นะลูก ไม่เป็นไรนะคะ วันนี้ครูจะทบทวนให้ใหม่ แล้วก็จะให้นักเรียนเขียนเป็นการบ้านด้วยนะคะ เมื่อไรก็ตามที่นักเรียนลืม นักเรียนก็สามารถย้อนกลับมาดูสิ่งที่เราเขียนได้ทำให้เราไม่ลืม โอเค where แล้วก็ตอบ he สำหรับผู้ชาย she สำหรับผู้หญิง is in the ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอยู่ห้องอะไรก็ว่าไปนะคะ ยกตัวอย่างเช่น พ่อ ห้องไหนคะ นั่งอยู่บนอ่างอาบน้ำเลยค่ะ Where's dad? Where's dad? อ่ะ พ่ออยู่ห้องไหน He's in the bathroom. He's in the bathroom. พ่ออยู่ในห้องน้ำนะคะ ส่วนพี่ชายทำอะไรอยู่คะ นอนนะคะ Where's my brother? Where's my brother? พี่ชายฉันอยู่ไหนนะ He's in the bedroom. He's in the bedroom.
น้องสาวล่ะอยู่ไหนอ่ะ นะคะ เหมือนจะมีเตาอบอยู่นะ Where's my sister? Where's my sister? She's in the kitchen. She's in the kitchen. อ๋อ อยู่ในห้องครัวนะคะ Where's mom? Where's mom? แม่อยู่ไหนนะ มีโต๊ะรับประทานอาหารด้วยนะคะ ก็จะเป็นห้องรับประทานอาหาร She's in the dining room. She's in the dining room. ส่วนตัวฉันล่ะ ตัวฉันก็คือทอมมี่ เด็กผู้ชายผมสีแดงใช่ไหมคะ Where's Tommy? Where's Tommy? Tommy อยู่ไหน He's in the living room. He's in the living room. เขาอยู่ในห้องรับแขกหรือห้องนั่งเล่น โอเค ตอนนี้นักเรียนฟังนะคะ หน้าตาภาษาอังกฤษที่ครูพูดไปเมื่อสักครู่นี้เป็นอย่างไร เราไปดูการบ้านของวันนี้เลยค่ะ Hello นักเรียนคะ วันนี้ครูฝากการบ้าน ห้า ข้อ นักเรียนอาจจะเขียนเยอะนิดหนึ่งนะคะ แต่ครูสัญญาว่าพรุ่งนี้ไม่มีการบ้านนะคะ ไหนๆก็เขียนแล้วเขียนเยอะนิดนึงนะคะ เพื่อความรู้ที่ได้เต็มๆ โอเค นักเรียนก็เปิดสมุดค่ะ เขียนวันที่ Today is on Thursday the fifth of August two thousand twenty-one นะคะ ขีดเส้นใต้นะคะ นักเรียนเขียนข้อหนึ่ง number one Where's my dad? นะคะ อย่าลืมใช้ตัว W ตัวแรกเนี่ยนะคะ พิมพ์ใหญ่เต็มบรรทัด แล้วตัวต่อมาก็เป็นครึ่งบรรทัด แล้วก็จบด้วยเครื่องหมายคำถามนะคะ นักเรียนสังเกตนะ ภาษาอังกฤษจะมีคอยาวกับหางยาว คอยาวก็อย่างเช่นตัว H ตัวที่สองเนี่ยนะคะ จำได้ไหม ตัว H เนี่ยนะคะ อ่า คอยาว ตัว Y อย่างนี้เขาเรียกว่าหางยาวนะคะ ตัว D คอยาว ตัว D คอยาว ถ้าคอยาวนักเรียนก็เขียนขึ้นไปให้ชนกับเส้นบรรทัดบนของเรา ไม่ต้องเกินขึ้นไปนะคะ เอาแค่ชนบรรทัดบน ส่วนหางยาวนักเรียนก็เขียนใต้ลงมาจากเส้นบรรทัดล่างนะคะ ให้พอดี ครูเห็นลายมือของนักเรียนเขียนการบ้านครั้งที่แล้ว โห สวยมากนะคะ อย่างที่ครูบอกนะ จากคนที่เขียนแล้วอ่านไม่รู้เรื่องนะคะ กลายเป็นเขียนดีขึ้นเยอะเลยนะคะ ครูอ่านรู้เรื่องแล้ว และบางคนสวยสวยมากนะคะ อันนี้ขอชื่นชมจริงๆ นักเรียนตั้งใจเขียนนะลูก ค่อยๆ แล้วครูก็มีคำแปลภาษาไทยให้นะคะ ก็คือพ่อของฉันอยู่ที่ไหนนะคะ ตอบว่าอย่างไร He's in the bathroom พ่ออยู่ในห้องน้ำนะคะ ครูใช้ he แทน dad ที่เป็นผู้ชายนะคะ นักเรียนสังเกตเครื่องหมายนี้ไหมลูก เครื่องหมายลูกน้ำเนี่ยที่มันอยู่ด้านบนเนี่ยนะคะ เขาเรียกว่า apostrophe apostrophe s นะคะ นักเรียนก็เขียนให้อยู่ในเส้นบรรทัดระหว่าง he กับ s ที่เป็นเสียงซูซ่าเนี่ยนะคะ he's เดี๋ยวถ้าในระดับต่อไปหรือในชั่วโมงต่อไปนะคะ ครูจะสอนว่าทำไมมันถึงหน้าตาแบบนี้ มันมีที่มาที่ไปอย่างไรนะคะ He's in the bathroom พ่ออยู่ในห้องน้ำ นักเรียนก็ทำต่อไปเรื่อยๆค่ะ ข้อสอง Where's my brother? นะคะ พี่ชายของฉันอยู่ที่ไหน He's in the bedroom. ประโยคคำถามจบด้วยเครื่องหมายคำถาม ประโยคคำตอบหรือประโยคบอกเล่าด้านล่าง เป็นเครื่องหมายจุด full stop นะคะสองเครื่องหมายนี้มีความสำคัญมากในวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ขาดไม่ได้ โอเค เราไปหาข้อ สาม สี่ ห้า กันต่อค่ะ Hello เรามาดูข้อ สาม กันนะคะ Number three Where's my sister? น้องสาวของฉันอยู่ที่ไหน She's in the kitchen. น้องสาวอยู่ในห้องครัวนะคะ เราเปลี่ยนจาก he เป็น she แล้วนะคะ เพราะว่าน้องสาวเป็นผู้หญิง อืม ไม่ลืมนะคะ ต่อมา number four ถามถึงใครคะ ถามถึงแม่ Where's my mom? แม่ของฉันอยู่ที่ไหน She's in the dining room. แม่อยู่ในห้องรับประทานอาหาร เส้นบรรทัดของครูไม่พอนะคะ ครูก็เลยขึ้นบรรทัดที่สองนะคะ แต่ถ้าเส้นบรรทัดของนักเรียนพอ นักเรียนก็เขียนคำว่ารับประทานอาหารต่อจากคำว่าห้องได้เลยนะคะ ถ้าไม่พอก็ขึ้นใหม่ Number five Where's Tommy? Tommy อยู่ที่ไหน Tommy เป็นผู้ชายนะคะ เราก็จะใช้ He's in the living room. Tommy อยู่ในห้องนั่งเล่นหรือห้องรับแขกนะคะ เสร็จแล้ว ห้า ข้อ ไม่ยากแต่เขียนเยอะนะคะ นักเรียนเมื่อยมือนิดนึง ถ้านักเรียนทำวันนี้ไม่ทัน นักเรียนก็เก็บไว้ทำพรุ่งนี้ได้ เพราะว่าพรุ่งนี้ครูมีสอนแต่ว่าครูไม่มีการบ้าน สำหรับวันนี้นะคะ ครูต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ See you again tomorrow. Goodbye.